กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้พี่จินกะอยู่คอกหมูคือเก่าพี่น้องจ้า มาให้อาหารน้องหมู อาบน้ำ อาบน้ำน้องหมูเสร็จแล้ว มื้อนี้สิพาไปเอาอาหารเสริมมาให้น้องหมูจ้า เป็นต้นกระถินที่น้องหมูมักกิน เป็นอาหารแบบกินเล่นของเพิ่นเนาะพี่น้องจ้า และก็มีประโยชน์ต่อน้องหมูแฮงจ้า ผักยอดกระถินพี่น้องจ้า เอาไปให้น้องหมูเต็มเลยขอบสระ ต้นกระถินนี่ มีประโยชน์เด้นี่พี่น้องจ้า น้องหมูชอบมากเลยนี่ น้องหมูจะชอบมาก เป็นอาหารเสริมได้ดีเลยพี่น้องจ้า เพิ่นจะมักกิน ยุ่มย่ำยุ่มย่ำเลยแหละ ของดีมีประโยชน์ ของน้องหมูเลยนี่ มาเด้อจ้า เก็บยอดกระถินซอยพี่จินนี่ หลายพี่น้องจ้า ขอบสระนี่ จะเก็บไปให้น้องหมูหมดเลย อยากฮกแน่เด้ เพราะว่าตัดไปแล้วรอบหนึ่ง ตัดหญ้าไปแล้วรอบหนึ่ง ปล่อยให้กระถินมันขึ้นพี่น้องจ้า แล้วเฮาก็มาหัก เอาไปให้น้องหมูกิน น้องหมูชอบมาก ข้างสระนี่แหละจ้า ของดีมีประโยชน์ ไปให้น้องหมูกิน เฮ็ดให้หมูบ่ซีเรียสนำพี่น้องจ๋า ยอดงาม ยอดงามแฮง ระวังสิกลิ้งตกสระ ระวัง ระวัง อาหารอันโอชะของน้องหมู อาหารเสริม กินเล่นๆ กรุบกรับกรุบกรับ แต่ว่ามีประโยชน์แฮง เป็นโปรตีนวิตามิน ให้น้องหมู เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนจ้ะ ได้เยอะ ได้เยอะอยู่ กลับ ระวัง ระวังพี่น้อง กลิ้งตกสระ ไปหาน้องหมูกัน น้องหมูมัก น้องหมูมักแฮง ยอดกระถินอ่อนๆ นี่พี่น้องจ๋า เห็นบ่ ลุ่มเลยเด้น่ะ เนี่ย หิวเด้น่ะ ชอบมากเลยวิตามิน มีวิตามิน ให้น้องหมู มักหลาย มักตั๋ว ถิ่มให้เพิ่นเลย ให้เพิ่นกิน ญาติกันยุ่มยำยุ่มยำ เป็นอาหารน้องหมูมักแฮงเด้นี่ แซ่บ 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 กินยุ่มยำยุ่มยำ กินยอดกระถิน อาหารเสริมอาหารว่างหมู น้องหมู น้องหมู อาหารที่น้องหมูชอบ อาหารที่น้องหมูชอบ วิตามิน มีโปรตีนเด้อพี่น้องจ๋า ผู้ใดเลี้ยงหมูกะ ถ้ามีแถวบ้านก็หักมาให้น้องหมูกินได้ กินเลย แซ่บ มักตั๋ว ผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ